ธารน้ำใจเลยนะคะที่หลั่งไหลไปที่ภาคใต้ค่ะที่หาดใหญ่สงขลากันนะคะหลากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะ
ครับ
เนี่ยเลยค่ะภาพแรกนี้เปิดให้ดูกันก่อนนะคะเป็นทีมอาสาสมัครจุดศาลาแดงนะคะจากมูลนิธิพิทักษ์การกาญจนบุรีค่ะไปแล้วนะคะมีอาสาเกือบสิบนายแล้วก็ขนเรือยนต์ไปสองลำเจ็ตสกีอีกลำหนึ่งลงพื้นที่ไปภาคใต้ค่ะขนข้าวของเครื่องใช้ไปให้ด้วยนะคะคาราวานชุดนี้ออกเดินทางตอนเช้าวันนี้นะคะเมื่อคืนนี้เขาเช็คความพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว
มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ส่วนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชนครราชสีมานะครับก็เปิดให้
ค่ะ
ประชาชนมาร่วมกันบริจาคข้าวของที่จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องขนมน้ำดื่มยารักษาโรคถุงยางชีพมาบริจาคได้ที่ชั้นหนึ่งทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มทั้งหมดก็จะถูกส่งไปที่ภาคใต้
คนอีสานก็ไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมค่ะอยู่ที่อุดรธานีนะคะไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะจากจังหวัดหนองคายรถประมาณ ยี่สิบ คันได้เรือท้องแบนสามลำเจ็ตสกีอีกลำหนึ่งรวมตัวกันแล้วไปแล้วนะคะมุ่งหน้าลงภาคใต้เลยค่ะเขาบอกว่าบ้านไหนที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบลึกๆการเข้าไปไม่ถึงเขาเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปช่วยแล้วนะคะ
ครับ
แต่ละทีมนี่คือพร้อมเต็มที่แล้วล่ะค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับสถานีโทรทัศน์ช่องแปดในเครือ อาร์ เอส Group ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมบริจาคและส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ของเราที่กำลังประสบอุทกภัยผ่านโครงการช่องแปดปันน้ำใจเพื่อผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีบัญชีช่องแปดปันน้ำใจธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงบัญชีกระแสรายวันเลขที่ หนึ่ง สอง แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม แปด เก้า แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมธารน้ำใจของทุกท่านจะถูกนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันทีผ่านหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำงานเพื่อสังคมโดยไม่แสวงหาผลกำไรติดตามข้อมูลและความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดและทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของช่องแปดครับ